สวัสดีครับนะครับเดี๋ยวมาดูลายเปิดลำซิ่งสั้นๆนะมีอยู่8บรรทัด นะครับเผื่อเพื่อนๆจะนำไปใช้ นะครับเดี๋ยวผมจะ ตัวอย่างให้ดูนะครับ จะประมาณนี้นะครับจริงมันก็จะเล่นวนๆกันอยู่ประมาณแค่นี้แหละครับพิณสำหรับ ลูกน้อยนะครับเวลาลงลูกน้อยก็แล้วแต่เราจะไหลไปนะครับเดี๋ยวผมมาเริ่มบรรทัดที่1เลยนะครับ โดลาเลลาโดลาเลลาโดลาซอนลาโดนะ โดลาเลลาโดลาเลลาโดลาซอนลาโดอีกทีครับ โดลาเลลาโดลาเลลาโดลาซอนลาโด บรรทัดที่2ครับ อ๋อมันต่อกันเลยนะครับบรรทัดที่1โดลาเลลาโดลาเลลาโดลาซอนลาโดลาเลบรรทัดที่2ครับลาเลลาโดลาซอนลาโด3ครับโดลาซอนโดเลโดลาซอนโดลาโดลาซอนซอนก็คือกดซอนแล้วก็ลาสายบนควบโดลา โดกดลงลางัดขึ้นโดลาซอนโดเลโดลาซอนโดลาโดลาซอนโดเลโดลาซอนโดลา ดอนโดนโดนะโดแล้วก็ควบโดเลโดนเล ซอนมี สาม โดนเลซอนมีโดนเลซอนมีสองรอบ โดนเลซอนมีโดนเลซอนมีบรรทัดที่5นะครับ โดนเลซอนมี ลามีซอนมีซอนลาโด ลามีซอนมีซอนลาโด นะโดนเลซอนมีลามีซอนมีซอนลาโด หรือจะโดนเลซอนมีลามีซอน แล้วแต่เราจะหาจังหวะนะครับถ้ามันลงห้องไวเราก็ไม่ต้องรัวนะครับ โดนโดนเลซอนมีลามีซอนมีซอนลาโด บรรทัดที่ ครับ ลา โด ลา ซอล ลา โด ลา ซอล ลา โด ซอล ลา โด ลา ซอล ลา ซอล มี อีกทีครับ ลา โด ลา ซอล ลา โด ลา ซอล ลา โด ลา ซอล ลา ซอล มี มี ซอล มี เร มี ซอล มี ครับ มี ซอล มี เร มี ซอล มี เร มี เร โด เร มี มี ซอล มันคล้ายกับค้างคาวกินกล้วยอ่ะ มี ซอล มี เร มี ซอล มี เร มี เร โด เร มี บรรทัดที่ 7 ครับ มี ซอล มี เร มี ซอล มี เร มี เร โด เร มี แล้วก็ต่อบรรทัดที่ 8 เลยนะครับ มันเป็นช่องต่อเลย มี ซอล มี เร มี ซอล มี เร มี เร โด เร มี มี ซอล มี นะครับ มี ซอล มี เร มี ซอล ลา ซอล โด เห็นไหมฮะ ต่อเลยครับ แล้วก็มี ซอล ลา หรือจะซอลก็ได้ แล้วแต่เรา หรือจะที แล้วแต่เรา ทีนี้ก็ไหลลงลูกน้อยเลยนะครับ อีกทีนะครับ มี ซอล มี เร มี ซอล มี เร มี เร โด เร มี มี ซอล มี เร มี ซอล ลา ซอล โด มี มี ลา นะ อันนี้ก็คือไปดูที่ผมสอนลำเพลินสี่ภาคเอานะครับ ก็มาต่อ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะยาวเลยนะครับ บรรทัดที่ 1 ถึง 8 อีกทีนะครับ โด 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 ลา ลี ลา โด ลา ลี ลา โด ลา ซอล ลา โด ลา ลี ลา โด ลา ซอล ลา โด ลา ซอล โด ลี โด ลา ซอล โด ลา โด ลา ซอล โด ลี โด ลา ซอล โด ลา โด เล ซอล มี โด เล ซอล มี โด เล ซอล มี ลา มี ซอล มี ลา มี ซอล มี ลา มี ลา โด ลา ซอล ลา ลา โด ลา ลา ซอล ลา โด ลา ซอล ลา ซอล มี มี ลา มี เร มี ลา มี เร มี เร โด เร มี ลา มี เร มี ซอล ลา ซอล โด มี แล้วก็หาลายต่อ แล้วก็หาลายต่อเอานะครับ ประมาณนี้ครับ พอเป็นแนวทางนะครับ